สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติควบคุมผ่าน Application Blynk พร้อมระบบตั้งเวลาและการปรับการรดน้ำอัตโนมัติ 3 ระดับควบคุมผ่าน Application Blynk นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราก็ได้ใช้ในส่วนตัว ESP32 ครับ Wi-Fi Module เป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 พัทแบบ I2C ครับเพื่อแสดงผลการทำงานตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเวลานะครับค่าเวลาที่ตั้งรวมถึงค่าความชื้นดินนะครับที่ตัวเซ็นเซอร์วัดได้ครับโดยในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นดินครับที่มีลักษณะเป็นแท่งอิเล็กโทรด2แท่งตัวนี้นะครับสามารถเอาไปจุ่มลงไปในดินได้เลยนะครับถ้าเกิดดินมีความชื้นมากนะครับก็จะมีค่าความนำไฟฟ้ามากก็จะทำให้ตัวบอร์ด interface นะครับที่ติดอยู่กับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับส่งสัญญาณเป็นอนาล็อกเข้าขาอนาล็อกนะครับ Input Analog แล้วก็จะทำการแปลงอนาล็อกเป็นดิจิตอลครับเพื่อคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นในดินนั่นเองครับแล้วก็จะทำการแสดงผ่านหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 ด้วยนั่นเองครับโดยในที่นี้ครับเราจะสามารถตั้งโหมดการทำงานได้ทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันสำหรับโหมดแรกก็จะเป็นในส่วนของการตั้งเวลาการรดน้ำต้นไม้ได้ทั้งหมด 2 เวลาด้วยกันนะครับและโหมดที่ 2 ก็คือรดน้ำต้นไม้ตามความชื้นนะครับในสภาวะการทำงานของปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าความชื้นดินนะครับที่วัดได้สูงกว่าค่าที่เราตั้งความชื้นดินที่เซตเอาไว้นะครับรีเลย์ก็จะ off ก็คือไม่เกิดการรดน้ำจนกว่าจะถึงเวลาที่เราตั้งไว้เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้ปุ๊บจึงสั่งให้ตัวรีเลย์นั้น on เพื่อทำหน้าที่ในการ on ปั๊มน้ำนะครับหรือว่า solenoid ที่จะทำหน้าที่ในการเปิดน้ำในขณะเดียวกันครับการรดน้ำนั้นก็จะมีระยะเวลาตามที่เราเซตไว้ผ่านหน้าแอปได้ทั้งหมด 3 ระดับนั่นเองนะครับซึ่งนะครับตรงส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำวงจรตัวส่วนนี้นะครับไปติดตั้งเอาไว้สำหรับในการแปลงผักที่สามารถควบคุมผ่านระบบ IoT นะครับโดยการตั้งเวลาและรดน้ำต้นไม้ความชื้นดินพร้อมดูค่าต่างๆผ่าน Application Blynk ได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีแล้วซับซ้อนนะครับในที่นี้ครับเราจะทำการแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตัวควบคุมแต่ในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนตัวแรงดันไฟ 5 โวลต์จากที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแบบ USB ครับแนะนำให้กระแสนะฮะไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์ครับนะครับ ทำการเสียบเข้าสู่นะครับขั้ว USB Micro C ของตัว ESP32 เพื่อเป็นไฟเลี้ยงนั่นเองครับและส่วนที่2ครับรีเลย์ตรงนี้เราจะทำการปล่อยขั้วนันสัมผัสนะครับที่เป็นลักษณะ 3 อันตรงนี้นะครับเพื่อไว้สำหรับการต่อปั๊มหรือต่อ solenoid ในการเปิดปิดน้ำก็ได้นะครับโดยจะให้หน้าสัมผัสออกมาเป็นลักษณะของ Common NC แล้วก็ NO นะครับสามารถต่ออนุกรมระหว่างขา Common และขา NO เพื่อทำหน้าที่ในการตัดต่อการทำงานของตัวปั๊มน้ำรวมถึง solenoid valve นั่นเองครับสำหรับตัวโมดูลรีเลย์ที่เราใช้ตรงนี้เราจะใช้นะครับรีเลย์ที่มีการทนกระแสผ่านหน้าสัมผัสได้สูงพิเศษนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ30 แอมป์ขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเปิดปั๊มก็สามารถที่จะทำการขับปั๊มขนาดกลางหรือ solenoid valve ที่กินกระแสเยอะๆได้นั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับในที่เราทำการเตรียมในส่วนตัวที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเป็น power supply ไว้เรียบร้อยแล้วปุ๊บนะฮะในที่นี้ครับเรายังไม่มีการตั้งค่าส่วนของตัวระบบ Wi-Fi ใดๆทั้งสิ้นครับในนี้เราจะทำการทดสอบโดยการตั้งค่า Wi-Fi เข้าไปใหม่ผ่านตัว ESP32 โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำการ burn โค้ดใหม่แต่อย่างใดนั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอ LCD นะขึ้นมาครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำการตั้งค่าส่วนของตัว SSID Password รวมถึงตัว Blynk Token เนี่ยครับมันก็จะขึ้นครับว่า Wi-Fi Connect ค้างอยู่นี้ครับแต่การทำงานตรงส่วนนี้นะครับมันก็ยังสามารถที่จะทำงานนะครับผ่าน การนะครับวัดความชื้นของดินได้ โดยในที่นี้ครับเราจะทำการตั้ง default ไว้ในระบบอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ แต่ถ้าเกิดค่าความชื้นดินที่วัดได้เนี่ยนะครับต่ำกว่า 50 หรือว่าค่าที่เราเซตไว้ก็จะทำให้ relay on นะตอนนี้ relay on ไว้แล้ว เราลองนำส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ไปจุ่มลงในน้ำนะครับ ซึ่งก็จำลองเป็นความชื้นดินนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดความชื้นดินที่เราวัดได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้รีเลย์ก็ off เพื่อเป็นการตัดการทำงานตัวปั๊มน้ำหรือว่า solenoid valve นั่นเอง ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการทำงานอัตโนมัติโดยที่ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็คือทำงานอัตโนมัติตามค่าความชื้นดินครับ ส่วนที่ 2 ครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้หน้าจอ LCD ที่บรรทัดแรกมันก็จะขึ้นคำว่า please set Wi-Fi ในที่นี้ครับเราจะหาสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งที่มีเบราว์เซอร์รวมถึงสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ครับ ไปที่นะส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ ตัวเครื่องของเราเนี่ยนะครับโปรเจกต์ของเรานะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ครับ มันจะทำการปล่อย นะฮะสัญญาณ Hotspot ขึ้นมาครับ เพื่อให้ทางผู้ใช้งานสามารถที่จะนะฮะทำการตั้งค่าได้นั่นเองครับเดี๋ยวผม refresh Wi-Fi ผมสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับสำหรับตัว Wi-Fi Access Point ที่มันปล่อยออกมาก็ชื่อว่า Water Control ตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปได้เลยครับ เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องตกใจครับ เราก็จะใช้ในส่วนตัวแอปพลิเคชันเบราว์เซอร์ที่ติดอยู่กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ช่อง URL นะครับ นะตรงส่วนนี้ก็ให้พิมพ์ IP address เข้าไปได้เลยก็คือ 192.168.4.1 ครับ ก็พิมพ์เข้าไป มันจะขึ้นหน้าในส่วนของตัว Interface เว็บนะครับ เอาไว้สำหรับในการเซตค่า Wi-Fi นั่นก็คือ Wi-Fi Setting สิ่งที่เราต้องกรอกก็คือ SSID Password ของตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่ต้องการให้ระบบของเรานั้นกรอกเอานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Blynk Token ตรงนี้เราก็จะเตรียมมาไว้แล้วสำหรับในการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชัน Blynk นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้ง Wi-Fi ในส่วนนี้ตัวเครื่องก็สามารถที่จะทำการรดน้ำต้นไม้ได้ ถ้าหากว่าความชื้นที่วัดได้ต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้นั่นเองนะครับในที่นี้เดี๋ยวเราจะนะครับหานะฮะในส่วนของนะครับค่า SSID และ Password ที่ทำการเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เอาไว้สำหรับในการทดสอบสำหรับงานนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ครับเราก็ได้ทำการเตรียมในส่วนของตัว SSID และ Password นะครับสำหรับในการ test ส่วนของตัวโปรเจกต์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติไว้แล้วนะครับ ในที่ผมก็จะใส่ในส่วนของตัวค่า SSID นะที่ผมเซตเอาไว้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Password ในที่นี้ครับก็ใส่ตามที่นะครับผู้ใช้งานนะครับ อันนั้นได้เลยนะครับ สักครู่นะครับก็คือนะครับ นะครับอันนี้ผมจะเป็น password ที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วนะไว้ใส่ในการทดสอบถ้าเกิดใส่จริงๆนะครับก็สามารถใช้ค่าอื่นได้และส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนของตัว Blynk Token ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของตัว IP address กับตัว gateway ตัวนี้ไม่ต้องเซตนะเพราะว่าผมเซตไว้ดีแล้วนะครับ Blynk Token ตรงนี้ครับผมก็จะเตรียมไว้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขรหัสโทเค็นเมื่อเราทำการสมัครแอป Blynk นะครับมันก็จะมีโทเค็นมาให้แล้วก็โทเค็นตรงนี้นะครับไปใส่ที่ส่วนของตัวหน้า URL เว็บของเราได้เลยนะครับ ที่ Blynk Token นะครับก็คลิกวางนะครับเสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็คลิก Submit ครับ รอให้ตัว ESP32 ของเราทำการ reboot ตัวเองนะเพื่อไว้สำหรับการเชื่อมต่อกับตัว SSID และ Password ที่เราได้เซตไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ รอสักครู่ครับเมื่อเราเซตนะครับทำการเชื่อมต่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นคำว่านะครับ มันก็จะขึ้นว่าโอเคนะครับเสร็จร้อยปุ๊บก็จะขึ้นค่าเวลามาให้เวลาตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเวลาในส่วนของตัว Server Time NTP ครับซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ในการนับค่าเวลานะครับมันก็จะแม่นยำมากนะตรงส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องมีโมดูล RTC แต่อย่างใดนะครับ นี่เราจะทำการทดสอบนะฮะในส่วนของระบบการนะครับรดน้ำต้นไม้ผ่านเวลาบ้างนะครับทีนี้ผมก็ทำการจุ่มให้ตัวรีเลย์มัน off ไว้ก่อนนะครับสำหรับการตั้งเวลานะครับทีนี้ผมก็กลับไปที่นะครับ เน็ตของผมนะครับ เรียบร้อยปุ๊บนะครับแล้วก็เข้าไปที่นะครับแอป Blynk สำหรับหน้าตาแอป Blynk นะครับ ครับมันก็จะประมาณหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเชื่อมต่อเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นหน้าตานะอันแรกก็จะเป็นเกจอันนี้ก็คือระบุค่าความชื้นดินนะครับที่วัดได้ตอนนี้ 70% แล้วและ relay off เพราะว่าผมตั้งไว้ที่ 50 นะครับ แล้วก็ในส่วนค่าเวลาผมลองเวลาอันหนึ่งบ้างครับตอนนี้อย่างเช่น 2:41 น.แล้วผมต้องการให้รดน้ำเวลาแรกสักนะครับ2 นาฬิกานะครับนี่ นะครับ42 แล้วกันนะครับเวลาแรกครับผมก็ทำการเซตค่าไว้นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บโอเคแล้วก็โอเคครับค่าเวลาก็จะถูกดาวน์โหลดผ่านระบบของเรานะครับแล้วก็จะทำการแสดงผ่านหน้าจอ LCD นั่นนะก็คือ 2:42 น.นะครับถ้าเกิดถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับจากเวลา NTP ตรงนี้ถ้าเกิดมันเท่ากับค่าที่เราเซตไว้รีเลย์ของเราก็จะ on ทีนี้มันสามารถเซตค่าระดับน้ำได้2 3 ระดับครับคือ 1 2 3 1 นี่คือเร็วสุดอยู่ที่ประมาณ 8 วินะครับ2ก็คือ 16 วิ 3 ก็ประมาณเกือบ24 วินะครับในการ on รีเลย์ค้างไว้เพื่อเป็นการปรับระดับนะครับในที่ผมเซตเป็นที่ 2 นะครับ รอสักครู่ครับ นะครับเห็นไหมครับเมื่อถึงเวลาที่เราเซตไว้ก็คือ 2:42 น.แล้วเวลาวิ่งไปถึงรีเลย์ก็จะ on สังเกตที่ LED ที่บนบอร์ดรีเลย์ตรงนี้นะครับสีแดงตัวใหญ่ตัวนี้มันก็จะ on ผมตั้งไว้ 2 ก็คืออยู่ประมาณ 16 วินะครับเกือบ16 วินะครับ พร้อมกันนั้นก็สามารถที่จะทำการดูค่าผ่านแอปได้ เมื่อครบเวลาปุ๊บรีเลย์ก็ off ไป เป็นการปรับค่านะครับการรดน้ำโดยการ delay ค่าส่วนของตัวรีเลย์ในการ on off ส่วนของตัวปั๊มน้ำหรือไม่ก็ solenoid valve ก็ได้นะครับ อันนี้เวลาแรกนะครับ เสร็จไปแล้วเราลองตั้งเวลาที่ 2 บ้างครับ ตั้งเวลาที่ 2 อาจจะต้องห่างสักอย่างน้อยสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ยมันก็ต้องห่าง มากกว่าขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ 2:42 นะครับ ผมตั้งสัก 45 แล้วกันนะครับ 44 แล้วกันครับ เวลาก็จะถูกดาวน์โหลดลง system ของเรานะ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะทำการรดน้ำนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ 2:44 นาทีไว้สำหรับการเซตนะครับ ส่วนการเซตค่า humidity นะครับ นี่ก็คืออัน ขวามือสุดนะครับ soil humidity สามารถเซตได้ถึงระหว่าง 10 ถึง 100 นะครับ ถ้าเกิดค่าที่เราเซตไว้นั่นนะครับ สูงกว่าค่าที่อ่านได้จากตัวเซนเซอร์นะครับ มันก็จะทำให้รีเลย์นั้น on เพื่อเป็นการรดน้ำจนกว่าค่าความชื้นจะถึงจุดค่าที่เราเซตไว้รีเลย์ถึง off นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่วนของระบบความชื้นของเรานะครับ สามารถ set up ผ่านแอปก็ได้ หรือแม้กระทั่งตั้งเวลาผ่านแอปก็ได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับ ถ้าเกิดถึงเวลา 2:44 นาทีแล้วนะครับรีเลย์จะ on หรือไม่ เอาไว้สำหรับในการรดน้ำการตั้งเวลานั่นเองนะครับ ผมเซตเป็นระดับ 3 นะครับน้ำ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าวินะครับ ถ้าถึงเวลาตี 2 2:44 นาที ตอนนี้ก็ 2:43 นาทีแล้วนะครับ 50 วิครับ ทางผู้ใช้งานก็สามารถนำระบบควบคุมตรงนี้นะครับไปติดตั้งลงกล่องได้นะครับ เป็นระบบรดน้ำต้นไม้ ระบบควบคุม IoT ผ่าน Application Blynk พร้อมแสดงส่วนของค่า humidity ของดินผ่าน Application Blynk ได้อีกด้วยตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ อันนี้ผมเซต การรดน้ำเป็นระดับ 3 เลยก็คือนานสุดนะครับตามนี้เลยนะครับ เราจะรอดูว่านะครับอยู่ที่ประมาณเกือบๆ24 วินาทีนะครับ ดูที่หลักวินาทีของตัว NTP time ของเราก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ครับ เมื่อถึงเวลาปุ๊บนะครับรีเลย์ก็จะตัดเองอัตโนมัตินั่นเองครับ จนกว่านะครับค่า นะครับเซนเซอร์วัดดินของเราเนี่ยถ้าเกิดวัดได้ต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ humidity ของตัวดินเนี่ยมันก็จะสั่งให้รีเลย์นั้น on อีกครั้งนึงนั่นเอง โดยการเอาส่วนของวัดค่าความชื้นออกนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันครับมันก็จะโชว์ผ่านแอปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในสองตัวระบบการทำงานนะครับ เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติระบบ IoT ครับแสดงผลผ่านจอ Application Blynk เป็นส่งความชื้นดินสามารถตั้งเวลาได้ 2 เวลา และตั้งระดับการรดน้ำได้ทั้งหมด 3 ระดับ และสามารถเซตค่า Soil Humidity ที่ต้องการให้ System ของเราทำการรดน้ำได้ โดยใช้รีเลย์หน้าสัมผัสทนกระแสพิเศษนะครับ เอาไว้สำหรับในการต่อกับตัวปั๊มหรือ solenoid ที่มันกินกระแสเยอะได้นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวปั๊มไฟ DC 22 24 หรือ 220 โวลต์ก็ได้ หรือ solenoid 12 24 หรือ 220 โวลต์ก็ได้นะครับ เพียงแค่ต่อผ่านหน้าสัมผัสของตัวรีเลย์เพราะว่าส่วนของตัวหน้าสัมผัสเนี่ยไฟมันจะแยกกับตัวระบบควบคุมของเราอยู่แล้วนั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ IoT ควบคุมผ่าน Application Blynk ควบคุมด้วย ESP32 ร่วมกับตัว LCD นะครับ เซ็นเซอร์วัดความชื้นดินและรีเลย์ควบคุมผ่านทาง Application Blynk พร้อมระบบตั้งเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ